อ่า อ่า
ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่หน้าเกรดห้านะคะ เพื่อเตรียมเดินทางออกสู่สนามบินฮาเนดะ ประเทศญี่ปุ่น วันนี้พวกเราบินไฟท์ ที จี หกแปดสอง แล้วพบกันนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงประเทศญี่ปุ่นกันแล้วนะคะ สำหรับที่แรกที่เราจะไปกันในวันนี้คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำและศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์น้ำ Aquarium Fukushima แล้วไปดูกันเนอะว่ามีอะไรที่นั่นบ้างไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง Aquarium Fukushima กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่ถือเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเพื่อสิ่งแวดล้อม ที่ถูกกล่าวขานว่าใหญ่ที่สุดในภูมิภาคโทโฮกุ ตั้งอยู่ในเมืองอิวากิ จังหวัดฟุกุชิมะ จะเห็นได้ว่าภายในได้มีการจัดแสดงสัตว์น้ำนานาชนิดให้เราแล้วก็เด็กๆได้เรียนรู้ระบบนิเวศของจังหวัดฟุกุชิมะกัน ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็อยากให้ลองมาเที่ยวชมในสถานที่แห่งนี้ สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยค่าเข้าอยู่ที่คนละ หนึ่งพันแปดร้อย เยน แล้วก็สำหรับเด็กน้อยเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อย เยนเท่านั้นเองนะคะ ก็คุ้มมากๆเลย ก็ลองมาเที่ยวชมกันได้นะคะ สำหรับสถานที่ต่อไปนะคะ เราก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมไร่สตรอเบอรี่เด็ดกันสดๆจากไร่เลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เราจะมาสาธิตวิธีการตัดสตรอเบอรี่นะคะ วิธีการนะเราต้องใช้กรรไกรในการตัดที่ครัว
ใช้มีดได้ไหมคะ
อ๋อมีดมันก็อาจจะ เป็นอันตรายต่อ ผู้ที่มารับประทานนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้
ว้าว
สดมากๆ
สวย
ปิดเลย
อืม
อืม
หวานนะ
มันเป็นยังไง
เออฉ่ำหวาน
ไหนมันเป็นยังไงคะคุณ
คือให้ให้ตอนนี้เทคนิคอีก
คุณ ปรารถนาซัง
<clears throat> เทคนิคอีกอันหนึ่งคือถ้าอันไหนที่มันดูเหมือนเคลือบเหมือนเหมือนเคลือบเคลือบเงาอ่ะ
อืม
มันจะหวานแบบหวานกว่าปกติเนี่ย
อืม หรอ
อืม จริง หวานมากฉ่
ยังไงแล้วอันนี้เคลือบไหม ไม่เคลือบไม่เคลือบแสดงว่ามันยังไม่ได้ที่
มันไม่เคลือบเนี่ยต้องดูดิเห็นปะสีผิวมันต่างกัน
นี่แสดงว่าอันนี้ได้แล้วนี่อันนี้แหละ
อืม
เจอแน่
สำหรับอีกที่นะคะที่เราต้องเดินทางไปถ้าเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็คือศาลเจ้าโออาไรอิโซซากินะคะตั้งอยู่ที่เมืองโออาไรจังหวัดอิบารากินะคะก็เชื่อว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นที่ที่เราจะสามารถอธิษฐานขอพรที่จะให้สมหวังในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ชีวิตมีความสุขเนาะมีความรู้มีคุณธรรมที่ดี โดยวันที่เราเดินทางกันในวันนี้นะคะก็เจอมรสุมพายุฝนหนักมากเลยลมแรงมากๆนะคะก็วันนี้เราก็กลายเป็นผู้ประสบภัยกันหนึ่งวันค่ะ สำหรับที่นี่นะคะถือเป็นไฮไลท์ของพวกเรากันเลย ที่พักที่พวกเรามาพักกันในวันนี้นะคะอยู่ที่ Urabandai Lake Resort นะคะ ซึ่งอุระบันไดเนี่ยถือว่าเป็นเขตที่ราบสูงในจังหวัดฟุกุชิมะในภูมิภาคโทโฮกุของประเทศญี่ปุ่น ที่นี่ถือว่าเป็นที่ที่สวยงามแล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวญี่ปุ่นก็อยากจะแนะนำสถานที่แห่งนี้นะคะจะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติอย่างสวยงาม ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปเล่นกระดานหิมะกันนะคะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยตื่นเต้นมากๆเลยอะค่ะ
นี่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ อุระบันได สกีรีสอร์ทกำลังจะไปเล่นสกีกันนะคะ มาดูโฉมหน้าคนที่จะไปเล่นสกีนะคะ เย้ เย้ ไปนะคะตามตามไปดู ข้างบนกำลังจะเดินขึ้นไป โอ้ดีมากวิว ลื่นนะเนี่ยระวัง โอ้โหลื่นน่าดูเลย
เนาะมันแน่นจน
อะไรวะ นี่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่อุระบันไดสกีรีสอร์ท นี่คือบรรยากาศ กำลังจะไปเล่นสกีกันนะคะ
ผู้ประสบภัยหนึ่งคน สนุกมากค่ะ ชอบ
และอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่เป็นที่ที่ประทับใจมากๆก็คือที่หมู่บ้านโออุจิจูกุในจังหวัดฟุกุชิมะ ที่นี่ถือเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยเอโดะ ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ บรรยากาศภายในหมู่บ้านนะคะ เราก็จะเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่มีการนำอาหารต่างๆเนี่ยมาถนอมอาหารเอาไว้เพื่อที่จะมีกินตลอดทั้งปีนะคะ โดยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่วงของฤดูหนาวเนี่ยที่นี่ก็จะ ปกคลุมไปด้วยหิมะ นะคะ แต่ว่าในช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็นช่วงของต้นใบไม้ที่จะเริ่มกลายเป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็ขยับเข้ามาเที่ยวกันในเมืองกันบ้างนะคะ ที่นี่ก็คือย่านชินจูกุ แหล่งช้อปปิ้งยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยศูนย์การค้าแล้วก็ร้านค้าดังๆ ก็ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยที่นี่ก็เป็นที่ที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่เราจะต้องมา สำหรับใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่ชินจูกุนะคะ ก็อย่าลืมที่จะไปพบกับเจ้าแมวสามสี หรือว่าที่เรียกว่าแมวยักษ์นะคะ น้องก็จะออกมาทักทายสวัสดี ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าในเวลาตื่นนอน หรือว่าตอนกลางคืนก็จะมีการโผล่มากระดิกหูกระดิกหางเพื่อทักทาย คนที่มาท่องเที่ยวในสถานที่แห่งนี้นะคะ โดยบริเวณที่จะเป็นจุดที่รับชมที่ดีที่สุดเนี่ยจะอยู่ทางบริเวณทิศตะวันออกของสถานีชินจูกุนะคะ ก็อย่าลืมมาหาน้องๆกันนะคะ และสถานที่สุดท้ายนะคะ ที่เราจะเดินทางกันไปในทริปนี้ก็คือที่วัดอาซากุสะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือวัดเซนโซจิ ใครที่เป็นสายมูสายบุญเนอะต้องไม่พลาดที่จะมากราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้นะคะ โดยบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะมี จุดเด่นคือมีโคมแดงที่ตั้งอยู่บริเวณประตูนะคะ ก็บรรยากาศภายในวัดก็ ค่อนข้างที่จะคนแน่นเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คเลยที่เราจะต้องเดินทางมานะคะ ก็ใครที่มีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นก็อย่าลืมไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากที่นี่นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะก็ขอทิ้งท้ายกันด้วยต้นซากุระที่เราได้ไปพบเจอกันระหว่างทางนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้เห็นซากุระที่บานสะพรั่งทั่วเมืองนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เห็นต้นจริงๆ ถือว่าเราได้มาถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ ก็สำหรับทริปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในทริปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ